สวัสดีครับโชคเก้าชั้นแฟมิลี่นะครับวันนี้ก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกันตอนเย็นๆนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นไม้ ด่างสายพัฒนานะครับ ดูลายสเตียของเขานะครับ กระจายทั่วใบเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ไม้สายพัฒนานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นลาย ปื้นเล็กๆนะครับ เป็นสเตียด่างๆกระจายแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นไม้สายพัฒนาที่นิ่งแล้วนะครับ เขามีการด่างทุกใบนะครับคำว่านิ่งก็คือการด่างทุกใบ แล้วก็มีการเปิด ด่างทุกใบนะครับ จริงๆ ถ้าเราได้รับแสงแดดมากกว่านี้ครับ สีเขาอาจจะเข้มมากกว่านี้ครับ โดยเฉพาะ ใบนี้นะครับ ก็จะบ่งบอกถึงว่าความเป็นชมพูของเขาได้เปิดออกมาตรงด่างนะครับ ใบนี้ก็เพิ่งเป็นใบใหม่นะครับยังมีลักษณะอ่อนอยู่นะครับ ใบปกติต้นนี้นะครับเป็นไม้ใบแข็งนะครับ สังเกตใบแข็งมากเลยนะครับ แล้วก็มีกระดูกลายเส้นที่ โดดเด่นชัดเจนนะครับ นูนขึ้นมานะครับ ลักษณะ กระดูกลายเส้นก็ตามสีนะครับ สีม่วงนะครับ ออกชมพูนะครับ ครับ ก็เป็นไม้สวยงามนะครับ สังเกตจะเป็นลายเสี้ยนเลยนะครับ เล็กๆขีดๆนะครับ ตรงบริเวณกระดูกลายเส้นนะครับ เป็นไม้ก้านสั้นนะครับ สายพัฒนานะครับ ดูรากของเขา ก็เริ่ม เดินลงกระถางเยอะแล้วนะครับ เป็น ต้นที่สมบูรณ์นะครับ ต้นนี้เป็นไม้ ยกยอดมานะครับ เป็นไม้ยอดนะครับ ซึ่งตอเขาก็ได้ให้ลูกไปหลายหน่อแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ เปิดฝักมานะครับ ยังไม่ได้มีดอก หรือช่อฝักมานะครับ เป็นไม้ใบหนานะครับ ก้านสั้นรูปทรง ใบกว้างนะครับ ปลายโค้งมนขอบใบพลิ้วเล็กน้อยนะครับ ลักษณะก็ อาจจะเป็นลูกผสมมาแล้วนะครับ ดูสะโพกกับหูใบกว้างนะครับ เป็นไม้ก้านสั้นที่รูปทรงก็ โดดเด่นนะครับ โดยเฉพาะลวดลายนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำต้นนี้นะครับ สายพันธุ์ ลูกผสมการูด้านะครับ ก็เป็นไม้สายพัฒนาแล้วนะครับ สำหรับท่านใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งนะครับจะได้รับ ชมคลิปใหม่ๆของเรานะครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ